การตายจากไปเมื่อต้นปีด้วยอาการเจ็บป่วยของพ่อ ที่เป็นพรานมีฝีมือมากที่สุดในหมู่บ้าน และเป็นเสาหลักของครอบครัวที่มีกันอยู่ทั้งห้าชีวิต แต่สุดท้ายก็เหลือเพียงแค่สี่ชีวิตเท่านั้น ที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันต่อไป ทิ้งหน้าที่อันแสนหนักอึ้งไว้กับทิดดล ซึ่งเป็นลูกชายคนโตเพียงคนเดียวเพิ่งจะผ่านพ้นการเกณฑ์ทหารและบวชไปเมื่อปีก่อนนี้เอง ต้องหาเลี้ยงแม่และน้องสาววัยสิบห้าสิบหกอีกสองคน ด้วยการแบกปืนเข้าป่าล่าสัตว์เพียงลำพัง แม้ว่าประสบการณ์จะน้อยนิด แต่เรื่องที่เรียนรู้มาจากพ่อนั้นไม่ได้น้อยไปด้วยเลย ด้วยความที่เป็นลูกชายเพียงคนเดียว ก็เลยต้องรับการถ่ายทอดวิชาการล่าสัตว์ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ปลูกฝังเอาไว้ตั้งแต่เด็กๆเรื่องเขาไปนั่งห้างดักยิงสัตว์กับพ่อนั้น ก็เคยไปมาแล้วหลายครั้งหลายหนด้วยกัน แม้ก่อนหน้านั้นจะไม่ค่อยสนใจเพราะมัวแต่เที่ยวเตะไปตามประสาไปบ้าง แต่ก็จดจำเรื่องที่ต้องปฏิบัติได้เป็นอย่างดี ไม่แพ้เรื่องทฤษฎีที่ได้เรียนรู้มาก่อนหน้านั้น จนมีความชำนาญ ไม่แพ้พรานรุ่นพี่รุ่นน้า หรืออาจจะกล่าวได้ว่าเก่งกว่าพรานรุ่นพี่รุ่นน้าพวกนั้นเสียอีก เพราะพ่อนอกจากจะเป็นพรานที่มีฝีมือดีแล้ว ยังมีวิชาอาคมที่ถ่ายทอดไว้ให้หลายๆอย่าง แม้แต่พรานคนอื่นๆในหมู่บ้านเองก็ไม่รู้ เพราะว่าวิชาที่ถ่ายทอดให้พวกนั้นเป็นวิชาที่ถ่ายทอดให้สำหรับลูกหลานในครอบครัวของตัวเองเท่านั้น ก็เลยทำให้พรานเก่าๆหลายคน ถึงกับยอมรับฝีมือและความเก่งกล้า ของพรานหนุ่มอย่างทิดดลเป็นอย่างมาก ที่กล้าเข้าไปล่าสัตว์เพียงคนเดียว แถมยังค้างคืนนั่งห้างดักยิงสัตว์แบบไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น แม้ว่าพรานทั่วไปก็ยังต้องไปกันไม่ต่ำกว่าสองคนในสมัยก่อนอันตรายในป่านั้นมีมากมาย ยิ่งกว่าช่วงหลังๆมามากนัก เรื่องการเข้าป่าไปตายนั้นเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่จะมีอาชีพเป็นพรานหรือไม่ก็หาของป่า หลายรายก็พากันไปตายแบบหาสาเหตุไม่ได้ บางรายก็ถูกสัตว์ร้ายฆ่าตายหรือไม่ก็ยิงกันเองเข้าก็มี หรือที่กลับมาแล้วเป็นไข้ป่าหรือไข้ที่ไม่มียารักษาโรค ในสมัยนั้นจนมีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังและต้องตายไปในที่สุดอย่างกับพ่อของทิดดลก็มีเยอะ แต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่ยังหาตัวไม่เจอแม้จะรู้ว่ามันเป็นอะไรนั่นก็คือเสือ ที่ฆ่าพรานทั้งในหมู่บ้านหรือที่มาจากต่างถิ่นไปหลายราย ที่พบว่ามันชอบออกมาอาละวาดกัดกินชาวบ้านอยู่ทางป่าเหนือมาเกือบปีแล้ว พรานหลายรายที่เป็นเหยื่อก็คือส่วนหนึ่งที่ออกไปตามล่าเสือนั่น แต่ก็กลับกลายไปเป็นเหยื่อเสือเอง จนไม่มีพรานหรือชาวบ้านกล้าถลำลึกเข้าไปทางป่าเหนืออีก หรือที่มีบ้างก็อาจจะเป็นพรานต่างถิ่นที่ไม่รู้เรื่อง แต่ก็น้อยคนที่จะรอดกลับออกมาได้ ผิดกับที่ตนที่แม้จะรู้แต่ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอะไรแม้แต่น้อย แถมยังอยากจะเจอและอยากจะล่าเสือนั่นให้ได้บ้าง อย่างที่พ่อเคยเล่าให้ฟังว่า เคยสยบเสือแล้วฆ่าถลกหนังมาแล้วหลายตัว ที่ตนก็เข้าไปหลายครั้งหลายหนเช่นกัน แต่ไม่เห็นว่าจะพบเจอกับเสือที่ได้ยินมา แต่ช่วงหลังๆมา ก็มักจะชอบไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่แถบป่าเหนือนั่น เนื่องจากว่ายังมีสัตว์ป่าหากินอยู่เป็นจำนวนมาก ผิดกับป่าใต้ ที่พรานพวกนั้นกลัวเสือเข้าไปล่ากันมาก จนสัตว์แตกตื่นตกใจหนีเข้าป่าลึกไปเยอะ แต่หลายครั้งเข้าก็ไม่เห็นว่าจะเจอกับเสือแต่อย่างใด เหมือนจะรู้ว่าทิดดลนั้นไม่เหมือนกับพรานคนอื่นๆที่เป็นเหยื่อ พรานหลายคนเมื่อเห็นว่าทิดดลเข้าป่าเหนือไปแล้วไม่พบเจอกับเสือ ก็เริ่มพากันกลับมาบ้าง เพราะว่ามีสัตว์ป่าให้ล่ามากกว่าป่าใต้ แต่ก็ไม่วายกลายเป็นเหยื่อของเสือไปอีก แต่มีบางรายที่หนีรอดมาได้ และพบเจอประสบการณ์กับการเจอเสือมาแบบตรงๆเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแต่กลับไม่ค่อยมีใครจะเชื่อมากนัก เรื่องที่ว่าพากันเข้าไปล่าสัตว์กับพรานที่เป็นเพื่อนกันสองคน แล้วไปพบเข้ากับพรานเฒ่าคนหนึ่ง ไม่ได้พูดจาอะไรกันแม้แต่น้อย แต่จู่ๆพรานเฒ่านั่นก็วิ่งกระโจนเข้าใส่ท่าทางประสงค์ร้าย แสดงสีหน้าและแววตาที่ดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก ด้วยความตกใจคนที่รอดตายกับเพื่อนก็วิ่งหนี โดยที่ไม่ทันได้หันกลับไปมอง วิ่งออกไปได้ครู่เดียวก็เลยหันกลับมามองอีกแต่ว่าไม่มีพรานเฒ่านั่นแล้วไม่รู้ว่าหายตัวไปไหน แต่ที่ตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือร่างที่กระโจนไล่หลังมานั่น มันเป็นเสือลายพาดกร ที่ดูว่าจะเป็นเสือแก่ ที่แม้จะไม่ค่อยคล่องแคล่วเหมือนกับเสือหนุ่มทั่วไป แต่ก็สามารถที่จะไล่ล่าเหยื่อได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะกับคน เพื่อนที่ไปด้วยกันถูกเสือเข้าขย่ำตายแต่ว่าตนเองนั้นไม่ยอมหยุดวิ่ง ทั้งที่มือก็ยังกำปืนอยู่ด้วยความกลัวไม่คิดที่จะทำอะไรได้ เลยวิ่งสุดชีวิตและหนีรอดมาได้ ก็เลยคิดว่าตะพานเฒ่าที่เห็นน่าจะเป็นเสือสมิง ใช่แต่กับชาวบ้านที่ได้ยินเรื่องราวแม้แต่ทิดดลเองที่เคยร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากพ่อไม่น้อย ก็ยังไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ และพ่อก็ยังไม่เคยเล่าเรื่องลึกลับพวกนั้นให้ฟังมาก่อน หรือไม่พ่อก็อาจจะไม่เคยคาดคิดว่าตนเองต้องมาตายไว้แบบนั้น บางอย่างก็เลยยังไม่ทันที่จะสอนหรือบอกเอาไว้ ทิดดลยังไม่เชื่อคำพูดของพรานคนนั้นมากนัก แต่ก็ไม่เคยประมาทแม้แต่ครั้งเดียวที่เข้าป่า เครื่องรางของขลังที่พ่อทิ้งไว้ให้ก็พกติดตัวเอาเข้าป่าไปทุกครั้ง นอกเหนือไปจากวิชาอาคมและพิธีต่างๆที่ต้องทำไม่เคยขาด แม่และน้องๆก็เลยไม่ได้ห่วงอะไรมากมาย แต่เหมือนกับมันจะรู้ว่าทิดดลนั้นมีวิชาอาคมเช่นเดียวกัน เสือนั่นมันก็เลยไม่ออกมาให้เห็น แต่มันก็มาพลาดโดยที่ทิดดลเองก็ไม่ได้ตั้งใจ วันนั้นหลังจากที่เข้าไปที่ป่าเหนือตามปกติแล้วมัดห้างจนเสร็จเรียบร้อย ในช่วงบ่ายๆก็นั่งพักรอให้มืดค่ำลง เพื่อจะรอให้ถึงเวลาให้สัตว์ที่หากินกลางคืนออกมาตามที่ตั้งใจไว้ ขณะนั้นมีพรานสองคนที่ล่าสัตว์มาได้เดินมาไม่ไกลมากนัก กำลังช่วยกันหามเอาเนื้อที่ล่าได้ออกมาเพื่อจะรีบกลับเข้าหมู่บ้าน ขณะที่ทิดดลกำลังนั่งเคี้ยวเนื้อย่างมองดูอยู่ ที่บนนั่งห้างของตนเอง ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้น จู่ๆก็มีตาพรานเฒ่า โผล่ออกมาจากป่าอีกฝั่ง เดินดิ่งสวบสวบเข้าหาพรานสองคนที่ไม่ทันได้สังเกต จนเสียงฝีเท้าใกล้ตัวก็หันกลับไปมอง เห็นเป็นพรานเฒ่าเดินเข้ามาหาแต่ท่าทางไม่เป็นมิตรมากนัก แต่จู่ๆแล้วร่างของพรานเฒ่านั้นก็กลับกลายไปเป็นเสือลายพาดกร กระโจนเข้าขย่ำหนึ่งในสองพรานจนล้มลง อีกคนนั้นตกใจร้องลั่นวิ่งหนีไปทันที ทิดดลเองก็เช่นเดียวกันแต่ว่ามีสติกว่า รีบยกปืนขึ้นเล็งไปที่หัวของเสือนั่นแล้วก็ยิงทันที ปัง กระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าเสือนั่นที่กำลังขย่ำเหยื่อจนล้มลง แต่มันก็ลุกพรวดพลาดขึ้นมามีเพียงแค่เลือดซิบๆที่หน้าผากเท่านั้น ไม่พบว่ามีบาดแผลอะไร หันซ้ายหันขวามองหาผู้ที่ยิงปืนเมื่อครู่ด้วยดวงตาที่แดงฉานเดือดดาลเต็มที่ เมื่อมองไม่เห็นทิดดลที่อยู่บนนั่งห้าง ก็เลยหันไปกัดฉีกกินเหยื่อต่อไปด้วยความหิวโซ ทิดดลรู้แล้วว่านั่นมันเป็นเสือสมิง ล้วงเอากระสุนปืนออกมาจากย่าม บริกรรมเป่าพรวดพรวดลงไปหลายครั้งเพราะวิชาอาคม ที่มียังไม่เคยได้ใช้มาก่อน เสร็จเรียบร้อยก็ยัดใส่ลำกล้องยิงทันทีไม่ต้องคิดมาก ปัง กระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าเช่นเดิมอีกครั้งอย่างแม่นยำ แต่ว่าครั้งนี้ไม่มีพลาด กระสุนพุ่งเข้าไปฝังในจนเสือสมิงเฒ่านั้นล้มตึง ร่างสั่นละลิกแต่ยังไม่ตาย พยายามลุกขึ้นเดินหนี แล้วก็ล้มล้มลุกลุกเซเซไปสักครู่ ร่างก็ค่อยๆกลับกลายไปเป็นตาพรานเฒ่าอีกครั้ง สุดท้ายก็หงายหลังตึง ลงไปนอนกับพื้น สายตาจ้องขึ้นมาเห็นทิดดลที่อยู่บนนั่งห้างเข้าพอดี แต่ก็เพียงได้แต่มองตาเบิกค้างอยู่แบบนั้น เพราะว่าได้ขาดใจตายไปในที่สุด ทิดดลรีบปีนลงจากนั่งห้างสาวเท้ากลับเข้าหมู่บ้าน กว่าจะถึงก็ปาเข้าไปเที่ยงคืนรุ่งเช้าก็พาชาวบ้านเข้าไปดูเสือสมิงตามที่เคยมีพรานบอกเอาไว้และตนได้ฆ่าตายไปแล้ว และหามเอาร่างของคนตายออกมาด้วย ที่ยืนยันว่าตะพานนั่นเป็นเสือสมิงก็คือ ที่ด้านหลังของตะพานเฒ่ายังมีหางที่ยังหดกลับไม่หมดโผล่ออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นหางของเสือ และเลือดของเหยื่อกับเศษเนื้อที่ยังติดคาอยู่ที่ปาก งานนั้นทำให้ชาวบ้านให้ความนับถือกับพรานหนุ่มอย่างทิดดลมาก ไม่ต่างกันกับพ่อสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่ก็เคยล่าเสือช่วยชาวบ้านมาแล้วเช่นเดียวกัน ตามที่พ่อได้เคยบอกเอาไว้